ยิ้มค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ
อยู่อาคารสีแดงนี้ถ้าน้องสะดวก น้องไปหาพี่นะ
ได้ค่ะ สวยค่ะสวยค่ะ ตอนนี้กองกฐินก็กำลังจะเข้าไปในศาลาแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปทอด ต้นเงินทอดกฐินภายในศาลานะคะวัดศรีนครารามนะคะตอนนี้ เราอยู่ด้านนอกอยู่นะคะ พามาดูฝั่งนี้นะคะ ก็จะมี โรงทานนะคะโรงทานน้ำเครื่องดื่มนะคะ ตรงนี้ก็มีเครื่องดื่มนะคะทานฟรีนะคะ
เอาเลยค่ะเอาเลยจับเอาเลย
อันนี้เราเดินมา รอบๆเดี๋ยวพาดูรอบๆนะคะ ภายในตัว ศาลานะคะ วันนี้เป็นงานทอดกฐินนะคะ ของวัดศรีนครารามอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีนะคะ ตอนนี้เราพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในศาลาแล้วนะคะ เรามาดูบรรยากาศภายในศาลา บรรยากาศด้านในนะคะ บริเวณศาลา ของวัดศรีนครารามนะศาลาการประเรียนพุทธโส พระโสพลพุทธิธาดานะคะ ก็เป็นศิลปะนะคะที่สวยงามมากนะคะ เป็นลวดลายที่สวยงามมาก แล้วก็เป็นศาลาที่ใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนเป็นศาลาที่กว้าง มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ กว้างใหญ่มากแล้วก็บนเพดานนะคะ ก็จะมีลวดลายมีเสา แบบนี้นะคะ เป็นลวดลายสวยงาม สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิสระชนคนเมืองกุมนะคะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่งานกฐินสามัคคีนะคะ วัดศรีนครารามนะคะอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีค่ะ ตอนนี้เสียงดังมากเลยนะคะ เราพยายามเดินหลบออกมาจากเสียงดังๆนะ เพื่อจะให้ทุกคนได้ยินเสียงเราได้ชัดขึ้นนะคะเราพาทุกคนขึ้นมาอยู่บนศาลาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่เราได้ขึ้นมาอยู่บนศาลาแห่งนี้นะคือมี ความหวังว่าอยากจะขึ้นมาหลายครั้งแล้วแต่มาวัดหลายรอบก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นมาแล้วว่าศาลาปิดนะคะ ต้องเป็นงานบุญใหญ่ๆ ประเภทงานกฐินงานเข้าพรรษาแบบนี้นะศาลาถึงจะเปิดให้เราได้ขึ้นมาทำบุญนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยนะคะ ได้ขึ้นมาบนศาลา ก็เลย เดินลมชมรอบๆศาลาก่อนแล้วก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะคะ ในงานกฐินสามัคคีนะคะ มาดูความสามัคคีของชาวบ้านกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันเลยนะคะ วันนี้นะเสียงดังมากเลยนะคะทุกคนต้องขออภัยขอโทษขออภัยด้วยนะเพราะเราสู้เสียงของดนตรีของพระเอกซีไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ วันนี้ทุกคนอาจจะเห็นแปลกตาสักนิดนึงนะคะลืมบอกทุกคนไปนะคะว่า ไปเปลี่ยนบังเกอร์ใหม่มานะคะเปลี่ยน ผมทรงใหม่มานะคะ ตัดสินใจ1วันนะคะ แล้วก็ไปตัดเลยนะคะ ก็น่าอาจจะแปลกๆไปสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ดูจะอิบเอิบไปสักนิดนึงก็ใครที่ยังไม่ชินก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวสัก หลายๆคลิปก็คงจะชินกับ หน้ากลมๆแบบนี้นะคะ ผมสั้นๆแบบนี้นะคะ จริงๆเราก็อยากจะบรรยายไปด้วยนะคะ แต่ว่าเสียงดนตรีเสียงดังนะคะ ถ้าเกิดพูดไปก็ทุกคนก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงเราสักเท่าไหร่นะคะ ทุกคน เสียงดังเสียงดนตรีดังมากเลยนะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มขึ้นมาบนศาลากันแล้วนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปนะคะ ไปถ่ายรูปร่วมกันด้านหน้านะคะ ที่ ตั้งกองกฐินนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ สวยมาก สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง จุด ลงทะเบียน จุดลงทะเบียนนะคะ คือ ก็ มาตั้งกองเงินกันต้นเงินกันอยู่ฝั่งนี้นะคะ
เสีย
นี่คือบรรยากาศนะคะ ผู้คนที่มาร่วมงานบุญในวันนี้นะคะ ก็
ผู้สูงอายุ
สวยมาก
เอา แบกได้เขาจะได้ให้นั่งนับคนนับก่อน นับก่อน
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินเข้าไปใกล้ๆนะคะ เห็นเขาไปถ่ายรูปสวยๆกัน ตรงนี้คือกองกฐินนะ นะคะ ฟ้อนรำก่อนที่จะมีพิธีทอดกฐินนะคะ เราจะพูดให้น้อยๆนะคะ เพราะว่า จะมีเสียงดนตรีกลบเสียงถ้าเราพูดไปแล้วก็จะต้องตะเบงเสียงแข่งกับเสียงดนตรี คลิปนี้เราอาจจะพูดน้อยสักนิดนึงนะคะ ทุกคน อยากจะให้ทุกคนดูบรรยากาศไป พร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนอาจจะพูดน้อยนิดนึงเพราะเสียงเราอาจจะสู้เสียงของเครื่องเสียงไม่ได้นะคะ นี่คือโรงทานนะคะโรงทาน คนเยอะมาก อันนี้เป็นน้ำชานะคะน้ำชาแล้วก็แกงเส้นนะคะ ไม่มายังไม่มา อันนี้ แถวนี้แกงเส้นนะ แถวแกงเส้น อันนี้คิวยาวเลย ตอนนี้เป็นขนมนะคะ นี่เป็น ขนมนะคะขนม ฝั่งนี้เป็นแกงเส้นนะคะ ฝั่งนี้ลงทานแกงเส้นนะคะ นี่ลงทานแกงเส้น โอ้พอไหมเนี่ยพอไหม <laughs> พอไหมอ่ะพอไหม
ไม่พอไม่พอเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเนาะเดี๋ยวเข้าแถวใหม่
เอามาอย่างตัว
<laughs> มาเนี่ยเก็บ สู้ๆหน่อย เดี๋ยวเราไปดู ไอ้ กินได้อิ่มนะ
มาอีกอยู่
<laughs> เราไปดู ร้านอื่นบ้าง อันนี้ก็แถวยาวเหมือนกัน เราไปดูโรงทานอะไรบ้างวันนี้ ข้าวพะโล้นะคะ ทานข้าวพะโล้นะ มีถุงใส่ให้ด้วย แถวยาวเลย แถวยาวเลยอ่ะ อันนี้หมดแล้วอันมาไม่ทัน สาวจักรพรรดิชัยสารนะคะโรงทานไอติมนะคะ คิ ยาว ได้หรือยังคะ <laughs> ไอติม ไอ้ลงทานอะไรคะ หมดแล้วอ่ะ มาไม่ทัน ว้ายเสียดายอ่ะ ไม่ทันเลย สู้ๆค่ะ อันนี้ก็น้ำหมดแล้ว ลงทานน้ำ คิวไม่ยาว คิวไม่ยาวอ่ะ <laughs> น้ำขายดีมาก น้ำขายดีมากเลย <laughs> เยี่ยม <laughs> ลงทานน้ำคุณพ่ออรุณ ลงทานน้ำคุณพ่อรุ่งเพชรทองสวัสดิ์นะคะมัคทายกวัดศรีนครารามพร้อมครอบครัวค่ะ ไปต่อ อยากจะบอกว่าจะมากินยำนะแต่ว่าเรามาไม่ทันยำ มาไม่ทันยำมาเสียดายมากเลย เหลือแกงเส้นนะคะเหลือแกงเส้นแล้วก็ข้าวพะโล้แล้วก็ไอติมนะคะแล้วก็น้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนศาลากันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูบนศาลากันดีกว่า ดูข้าวลำบนศาลากัน ค่ะ <laughs> ตอนนี้เราพาทุกคนเดินลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะพาเดิน เมื่อกี้เรามาไม่ทัน มัวแต่ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายคลิปไม่ได้เดินรอบศาลากับเขานะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินรอบศาลาดูว่า รอบๆศาลานะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งด้านหลังนี้มีอะไรกันนะคะ วันนี้มารีวิวศาลาการเปรียญนะคะ วันนี้ ไหนๆก็มาแล้วถือโอกาสรีวิวศาลาการเปรียญของวัดศรีนครารามเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นศาลาที่สวยมากนะคะ ส่วนมากมาทีไรก็จะถ่ายแต่ด้านหน้านะคะ วันนี้เรามา ด้านหลังกันบ้างนะ เรามาดูว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะคะ เมื่อมาทำบุญที่วัดศรีนครารามแห่งนี้นะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งด้านทิศตะวันออกนะคะ ทุกคน ติดกับถนนนะคะ ติดกับถนนทางไปบ้านดอนแก้วนะคะ ฝั่งนี้จะมีประตูทางเข้าอยู่นะคะ นั่นคือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะคะ สวยมาก มองไปด้านหน้านะคะ ก็จะเห็น องค์พญานาคราชสีทองนะคะ อยู่ตรง ทางขึ้นนะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ตรงนี้คือศาลา การเรียนทางฝั่งด้านทิศตะวันออกนะคะ วันนี้เปิดหน้าต่างบานใหญ่เลยนะคะ นี่เราพาเดินรอบดู ฝั่งนี้ก็จะเป็นธาตุนะคะ ที่เก็บอัฐิธาตุนะคะของ ที่มาเข้ามาซื้อที่ไว้นะคะซื้อที่ไว้สำหรับเก็บอัฐิธาตุของญาติพี่น้องเขานะคะ ก็นี่ สวยงามนะคะ ก็มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ ตรงอัฐิธาตุตรงนี้นะคะ ก็ที่ ข้างรั้วก็ได้นะคะตามที่เรามีกำลังที่จะซื้อนะคะ เรามีตังค์เยอะเราก็ซื้อที่เยอะหน่อยนะคะ สร้างแล้วก็ พาญาติเรามาอยู่รวมกันตรงนี้นะคะ ทุนน้อยก็เราก็อยู่ตามรั้วตาม โบสถ์นะคะรั้วโบสถ์ไปเลยก็ได้นะคะ ตรงฝั่งด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ อยู่ทางด้านทิศใต้นะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นห้องน้ำ เดินออกไปนู้นก็จะทะลุประตูทางออกแล้วนะคะ เป็น ศาลาอีกหลังนึงนะคะศาลาการเรียนอีกหลังนึง เราไม่เดินไปหน้าห้องน้ำดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าดูนะ เราพาเดินดูทางนี้ วิวมันสวยนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็มันจะอยู่ติดกับน้ำเปล่านะคะทุกคนเราเดินออกไป นะ เราเดินออกไปตรงนี้นะคะตรงถนนเส้นนี้นะคะวิ่งขับรถออกไปมันก็จะเป็น น้ำปลาแล้วนะคะน้ำปลาแล้วก็ทางไปบ้านดอนแก้วนะคะตรงนี้นะคะก็จะติดกับ ลำน้ำปลาแล้วก็สะพานข้ามบ้านดอนแก้วนะคะเราสามารถขับรถ ไปชมวิวทางด้านนี้ได้นะคะวิวทางด้านนี้จะสวยมากๆเลยนะคะทุกคน วันนี้เข้าสู่ฤดูหนาววันที่3นะคะท้องฟ้าก็ยังมีเมฆนะคะมีเมฆปกคลุม ก็ แต่ว่าแดดก็ร้อนนะคะร้อนนิดหน่อยนะแต่ว่าท้องฟ้าก็ยังมีเมฆปกคลุมอยู่นะคะ เมฆปกคลุม
ธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตังสรณังคัจฉามิ ติสรณะกัมมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวระมณีสิก ปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา ตลอดกาลนานเทอญ
ช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงที่ จะนับ กองเงินกองกฐินแล้วนะคะ จะนับปัจจัยกันแล้วก็ คิดว่า จะขอปิดคลิปกันตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็บรรยากาศต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะถ่ายให้ทุกคนดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ ขอปิดคลิปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปที่ไหนนั้น ก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบในวันนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เอานับใจกันนะครับนิดเดียว เป็นผู้ยอด กฐินสามัคคีวัดศรีนคราราม นี่ก็คืออกคือใจนั่ง ประธานเพิ่นตัวแทนเพิ่น โยมสิ่งต้องซื้อเลย มันนับใส่กัน ว่าเราก็เป็นยัง ดีกัน กรรมการ คุณพ่อแดงพ่องพันดวงความช่วยอีก 3,020 บาท 20 บาท โอ้ปีนี้หลาย หลายผู้หลายคนเห็นแต่ดีอกดีใจครอบครัว 1,000 บาท คุณแม่ วานี นิมมานสกุลพร้อมครอบครัว 2,000 บาทร่วม 3,000 บาทอนุโมทนาสาธุ ให้ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อผู้วาสนา ใจ วันละ 1,119 บาทผู้ใดนะผ่านอยู่ห่างใต้ผู้ดีเลยเด้อ นี่กลุ่ม ลูกสาวลูกตาสมพรงามงามผู้สวยผู้งามทั้งหลาย กลุ่มสตรีเทศบาลเมืองวาปีจำนวน 3,000 บาทเพิ่งผู้ใดงามบ่เท่าจักเทื่อ เรียนย่ำใดก็งามงามนั่นมันก็70เพียงตัวเลขแต่ใจยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ <laughs> สมาชิกละ <laughs> เอาแต่จะได้รับพรเด้อบัดนั้นเอาแต่ละสายแต่ละกล่องมาร่วมกัน ธนาคารเน่ามาจะค้นผู้มานี่ซอยกัน สาธุสาธุได้ทำบุญน้ำกันเด้อเอาบุญน้ำกัน ทอดกฐิน วันนี้